คุณผู้ชมคะในเบรกที่สองของรายการค่ะเรายังอยู่กับคุณไพลินเจนสงวนปิยพันธ์นะคะซึ่งเป็นเจ้าของโรงแรมเซเว่นแห่งนี้ค่ะเราก็จะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูบางส่วนของแต่ละห้องที่สามารถเปิดให้ดูได้นะคะเพราะว่าบางห้องนั้นมีแขกเข้าพักแล้วล่ะค่ะห้องแรกค่ะเป็นห้องนี้เลยค่ะห้องสีชมพูสวยงามมากเดี๋ยวจะมาถามเรื่องราวของความเป็นมารวมถึงทำไมจะต้องเป็นเจ็ดสีด้วยถามได้จากคุณไพลินเลยค่ะคุณไพลินคะขออนุญาตเข้าไปคุยด้านในนะคะบรรยากาศดีมาก
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ ค่ะ
ว้าว เริ่มจากความเป็นมาก่อนแล้วกันค่ะทำไมถึงจะต้องเป็นโรงแรมในสไตล์แบบนี้ด้วยคะ
ค่ะ ก็คอนเซปต์มันคือมาจากเจ็ดสีเจ็ดวันนะคะ คือ background เนี่ยคือที่ที่ที่บ้านเนี่ยทำธุรกิจสีอะค่ะเชอร์วินวิลเลียมเป็นโรงงานแล้วเราก็โตมากับเฉดสีต่างๆอะนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราอยากจะทำแบบอะไรสีเยอะๆ แล้วก็พอทำแบบ
อืม
research เข้าไปเรื่อยๆเนี่ยก็เพิ่งทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ็ดวันเจ็ดสีเนี่ยเป็นคอนเซปต์ที่ประเทศไทยมีเท่านั้น
อ๋อ
ค่ะเพราะประเทศอื่น
นี่เพิ่งทราบประเทศของเขาไม่ได้แบบเป็นแบบวันจันทร์วันอังคารไม่เหมือนเราเหรอคะ
ไม่เหมือนค่ะก็คือวันจันทร์ก็คือวันจันทร์แต่ไม่มีสีไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
ซึ่งซึ่งพอพอเรามาเราก็รู้สึกว่าเอ้ยนี่มันเป็นอะไรที่มันเป็นมีความวัฒนธรรมความเป็นไทยจริงๆเลยใช่ไหมคะเราก็เลยเอาตัวเนี้ยเข้ามาใช้เป็นรวมกับเจ็ดสี
ค่ะ อือหือ
แล้วก็เป็นเจ็ดวันนะคะแล้วก็จะเห็นตามว่าคอนเซปต์ตามต่างๆก็จะมีแบบพวกศิลปะของวัฒนธรรมของความเป็นไทยผสมอยู่ด้วยค่ะ
อ่าฮะ อืม นะคะเห็นว่านอกจากเรื่องของวัฒนธรรมของความเป็นไทยที่มีเรื่องของวันต่างๆแล้วเนี่ยยังเกี่ยวกับเรื่องของพระอาทิตย์พระจันทร์ดาวอังคารอะไรแบบนี้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือคือมันเรื่องของวันพระจันทร์แล้วก็พระอาทิตย์พวกเนี้ยค่ะมันก็จะ
ค่ะ
relate กับวันของของเมืองไทยอะนะคะ
อือฮึ
วันจันทร์วันอังคารวันพุธเนี่ยค่ะซึ่งมันมันมันก็ relate กันทางกับทางของของอินเดียอิงกับทางของอินเดียด้วยนะคะ
อ๋อ อ่าฮะก็จะมีเป็นอะไรนะคะมี Mercury
ใช่ค่ะ
มีวีนัสซึ่งถ้าบางคนเคยดูการ์ตูนเนี่ยอาจจะนึกออกคือเหมือนเซเลอร์มูนอ่ะมันจะมีแบบว่าวันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ก็ตอบโจทย์เราพอดีได้ความเป็นสากลแบบนี้ด้วยรวมถึงได้วัฒนธรรมไทยด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
อย่างห้องนี้สีชมพูสไตล์การตกแต่งของห้องนี้คืออะไรคะ
คือสไตล์สไตล์ของเราเราเรียกว่าเป็นอ่าอ่าเป็น lively นะคะเป็น lively แล้วก็
อือฮึ
cutting edge ก็คืออ่าเราเอาอ่าการแต่งตกแต่งที่แบบค่อนข้างจะทันสมัยแล้วก็ดูสดใส
อืม ค่ะ อือฮึ
นะคะเข้ามาเป็นมาเป็นตัวจุดเด่นของของโรงแรมนะคะ
ค่ะจะบอกว่าเป็น boutique hotel ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวด้วย
ก็อ่าก็ถือว่าเราก็ถือว่าตัวเองเป็นเป็น boutique hotel เหมือนกันนะนะคะเพราะว่า
อือฮึ
อ่าแต่ละห้องเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแล้วก็อ่าจุดเด่นก็คือเรื่องของคอนเซปต์ของโรงแรมแล้วก็ตกการตกแต่งที่ไม่เหมือนใครนะคะ
อือฮึ อือฮึ อะฮะบรรยากาศเหมือนเหมือนอยู่บ้านอะคุณผู้ชมเหมือนอยู่บ้านมากๆเลยเหมือนนี่เป็นห้องนอนของลูกสาวคนเล็กอะไรแบบนี้สีชมพูห้องนอนคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
มีทั้งหมดเจ็ดสี ที่นี่มีกี่ห้องด้วยกันคะ
หกห้องค่ะ
หกห้องแต่มีเจ็ดสีเพราะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าที่ล็อบบี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งสีอะค่ะหกห้องบวกหนึ่งเป็นเป็นเป็นเจ็ดนะคะ
อืม ล็อบบี้ข้างล่างนี่จะเป็นสีแดง
สีแดงค่ะ
คือวัน
วันอาทิตย์ค่ะแล้วก็จะไล่ขึ้นมาใช่ค่ะ
วันอาทิตย์นะคะ อ่าฮะวันนี้เปิดให้เราดูสีห้อง
ค่ะ
มีห้องอะไรบ้างคะ
ก็มีห้องสีชมพูนะคะวันอังคารมีห้องสีส้ม
อือฮึ อือฮึพฤหัสบดี
นะคะวันพฤหัสบดีมีห้องอ่าวันศุกร์สีฟ้านะคะแล้วก็มีห้องสีเขียววันพุธค่ะ
อือฮึ อ่าฮะ ถ้าอย่างนั้นก่อนจะออกไปจากห้องที่น่ารักห้องนี้นะคะอาจจะเป็นห้องที่นันชอบที่สุดด้วยซ้ำบรรยากาศมันเป็นผู้หญิงผู้หญิง
ใช่ค่ะใช่
นะคะ positioning นะคะที่เราวางไว้ว่าเราจะดำเนินกิจการไปแบบนี้คืออะไรคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ก็กลุ่มลูกค้าที่เราวางไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มชาวต่างชาติเป็นหลัก
อือฮึ
นะคะแล้วก็ จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวยุโรปชาวอเมริกันชาวไต้หวันสิงคโปร์ที่ที่ที่หลักๆที่มานะคะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็แต่ก็มีบ้างที่มาจากแบบอุรุกวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งก็มีที่เขาอ่านเจอเราตามหนังสือนะคะแล้วก็เข้ามา
ค่ะ อือฮึ อืม ห้องนี้ไม่ต้องบอกก็รู้เลยค่ะห้องสีเขียวเป็น green room ของเราที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ห้องนี้รู้สึกว่าแตกต่างเหมือนกันห้องเมื่อสักครู่รู้สึกเหมือนจะใหญ่กว่า
ห้องเมื่อกี้ใหญ่กว่าค่ะห้องนี้เป็นไซส์ M ค่ะเมื่อกี้สักครู่เนี่ยเป็นไซส์ L
อ๋อแล้วแบ่งเป็นไซส์เราไม่ได้แบ่งเป็นแบบฮันนีมูนหรือ
ค่ะ
deluxe อะไรไม่เหมือนที่อื่น
ไม่ใช่ค่ะ
แบ่งเป็นไซส์เลย
ใช่ค่ะมี S M L ค่ะ
S M L ราคาก็จะแตกต่างกันตามไซส์
ค่ะ แตกต่างกันไปใช่ค่ะ
อ่ะฮะ เมื่อสักครู่ทิ้งท้ายเอาไว้ว่ามีชาวต่างชาติเนี่ยมาพักที่นี่เป็นสัดส่วนที่เยอะกว่าชาวไทยด้วย
ก็ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
โหก็เรียกว่าเกือบทั้งหมดแหละ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าตั้งแต่เปิดมามีคนแขกคนไทยประมาณ สามสี่ ท่านเท่านั้นเองค่ะ
อ่าฮะการประชาสัมพันธ์ไปสู่ต่างประเทศใช้อะไรคะใช้เว็บไซต์เหรอคะ
ค่ะ เป็นเว็บไซต์ด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยหนังสือที่ต่างชาติเนี่ยมาเขียนของของโรงแรมเราค่อนข้างเยอะนะคะ
อือหือ
มีทั้งแบบ Condé Nast Traveler มี Travel and Leisure มี Lonely Planet มี
อื ม
Lux Guide เยอะมากเลยค่ะ
คือตัวเขาเองมาพักเองใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
บังเอิญมาพักหรือว่าทราบข่าวแล้วมาพักคะ
อย่าง Condé Nast Traveler เนี่ยค่ะเราไม่ได้ทราบเลยนะคะว่าเขามาพัก
อือหือ
คือคือเขาเขาจองเข้ามาเหมือนเป็นแขกธรรมดาเลยแล้วเราพอมารู้อีกทีหนึ่งเนี่ยเขาโหวตให้เราเป็นหนึ่งในโรงแรมที่ฮอตที่สุดในโลกตอนปี
อือหือ
สองพันแปด นะคะตอนที่เราเปิดได้ประมาณแค่
ในโลก
สี่ห้า ห้า เดือนเองใช่ค่ะ
ฮอตที่สุดในโลก
ใช่หนึ่งในหนึ่งในหนึ่งร้อยกว่าโรงแรมที่ฮอตที่สุดในโลกอะค่ะ
เราบริการโดยที่เราไม่รู้ด้วยว่าเขาเป็นคอลัมนิสต์ชื่อดังจากต่างชาติไม่ใช่เลยเราบริการทั่วไป
ไม่ทราบ ไม่ทราบ ใช่ค่ะ
แต่เขาพอใจตรงนั้นแหละ
ใช่ค่ะ
เพราะส่วนมากที่ชาวต่างชาติเขาจะไม่ค่อยแสดงตัวสักเท่าไหร่เขาอยากจะมาดูความเป็นจริง
ไม่ ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะแล้วก็ถูกใจเขาด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นหนึ่งระดับของโลกความ
หนึ่งในหนึ่งในอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบหกโรงแรมค่ะ
โอ้โหที่นี่ได้เป็นภายในเวลาแค่สี่ห้าเดือนเท่านั้นเองนะคะ
ของ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะพูดถึงเรื่องราคากันหน่อยค่ะเมื่อสักครู่
ค่ะ
L อันนี้มาเป็น M
ค่ะแล้วก็
ราคาต่างกันยังไงคะ
ตัวถ้าเป็นช่วง low season นะคะราคาห้อง M เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่สามสี่เก้าศูนย์
สามสี่เก้าศูนย์
ใช่ค่ะแล้วก็ห้อง L เนี่ยขึ้นอยู่ราคาอยู่ที่สี่สองเก้าศูนย์นะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วที่นี่จะมีโปรโมชั่น
ก็มีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะคะก็ต้องเช็คตามเว็บไซต์ของเราอะค่ะ
อือฮึแต่ต้องบอกเขาว่าการตกแต่งนะคะแต่ละห้องเริ่มสังเกตเห็นแล้วเมื่อสักครู่คิดว่าเป็นเรื่องของห้องสีชมพูอย่างเดียวเท่านั้นแต่ก็มีการตกแต่งด้วยลวดลายที่เป็นสีชมพู
ค่ะ ค่ะ
อ c เซสซอรี่สีชมพูห้องนี้มาเป็นสีเขียวทุกอย่างจริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้ที่ตกแต่งอยู่ด้านหลังก็เป็นสีเขียวนะคะอ c เซสซอรี่แม้แต่แบบสมุดไดอารี่อะไรแบบเนี้ย อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้มีเขียนบอกด้วย Welcome to Seven wishing you เนี่ยโอ้มีบอกทุกอย่างเลยว่าแบบอ๋อยินดีต้อนรับนะ
ค่ะใช่ค่ะ
คือตรงนี้คือเป็นการซื้อใจอย่างหนึ่งแล้วให้เขาเขียนตอบเรามาหรือว่าไงคะ
ค่ะ ค่ะก็จะลูกค้าก็จะเขียนของเขาอะค่ะว่าเขารู้สึกเป็นยังไงเขาชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อ่าฮะ
คือเหมือนเป็น guest book อะค่ะ ทุกห้องก็จะมีของเขาเอง
อ๋อ เขาจะมีขอบคุณเรามาที่แบบเรื่องของการดูแลต่างๆนานาเขามาที่นี่เขามีความสุขอะไรยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าฮะ เขาชอบเรื่องความ colorful ของเราเนอะส่วนมาก
ใช่ส่วนใหญ่
นะคะมีแนวโน้มที่จะอยากประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมให้กับคนไทยได้มาเข้าพักเพิ่มขึ้นไหมคะ
<laughs> ค่ะก็อยากค่ะเพียงแต่ว่าคือเราไม่มีที่จอดรถก็เลยลำบากนิดนึง
อือหือ มีแนวจะขยับขยายให้มีที่จอดรถเพิ่มเติมไหมคะ
<laughs> อ่ามี plan ค่ะคือเรามี plan ว่าเรากำลังจะขยายโรงแรม
อือหือ
จากหกห้องเป็นสิบแปดห้อง
หมายความว่าเราต้องซื้อตึก
ใช่ค่ะอาจจะเช่าหรือซื้อใกล้ๆตรงเนี้ยค่ะ
ที่อยู่ใกล้ๆอ่าฮะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวจะให้เห็นภาพกว้างอีกทีนึงว่าอ๋อขนาดเขาเนี่ยก็คือจริงๆแล้วไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเป็นแนวสูงเท่านั้นเอง
ค่ะ ไม่ได้กว้าง ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมยิ่งดูก็ยิ่งเห็นความแบบน่ารักอะเขาแบบมีหลากหลายสไตล์มากจริงๆนะคะขึ้นใหม่ห้องหนึ่งเป็นห้องสีฟ้าหรือว่าวันศุกร์นั่นเองนะคะห้องนี้แบบ เหมือนจะดูเล็กกว่าห้องสีชมพูแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะหลังม่านเราเนี่ยมีเป็น terrace ส่วนตัว
ใช่ค่ะ
นะคะอย่างห้องเมื่อกี้เป็นห้องสีเขียวคุณผู้ชมก็สังเกตเห็นได้มีห้องสีเขียวแล้วก็มองลงไปจะเหมือนเป็นสวนแนวตั้งอ่ะใช่ไหมคะให้ตอบโจทย์กับตอบรับกับความเป็นสีเขียวของห้องนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ห้องนี้เนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันจบปุ๊บเนี่ยพอแนนเปิดม่านปุ๊บคุณผู้ชมจะ Amazing มากเป็นห้องที่นอนแล้วเห็นท้องฟ้าคุณผู้ชมสวยมากจริงๆนะคะขอถามเรื่องการออกแบบอีกนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ทราบว่ามีทั้งดีไซเนอร์ทั้ง architect ทั้ง interior เนี่ยก็มีบางส่วนหรือว่าเกือบทั้งหมดเนี่ยได้รับรางวัลสากลด้วย
ใช่ค่ะก็คือ
อือฮึ
ที่ที่เราเลือกเข้ามาเป็นผู้ออกแบบนะคะก็คือเราอ่าเรามั่นใจว่าเขาเก่งมากนะคะแล้วก็แล้วเราก็เลยอ่าคือหลายๆคนเนี่ยก็อย่างคนที่ทำกราฟิกตรงเนี้ยค่ะบริษัทชื่อ
อือฮึ ค่ะ
Studio Aput ที่อังกฤษเนี่ยก็ได้รับรางวัลค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
ที่เขาที่เขาออกแบบมานะคะ
อ่าฮะ
มีทั้งแบบ Ministry of Sound มีทำทำของ บี บี ซี มีทำเยอะมากเลยค่ะ
ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ทั้งนั้นเลยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็อืม
แล้วอย่างแต่คนคนดีไซน์ที่ที่เนี่ยอ่าอ่าที่ที่เป็น interior ค่ะกับกับเต็กเนี่ยก็คือคุณคมสรีโกมิน
ค่ะ
ซึ่งจริงๆก็เขาเป็นแบบหน้าใหม่นะคะแบบ
อ่าฮะ
ไฟแรงมากแล้วก็เก่งมากค่ะ
อือฮึก็คือแต่ละส่วนแต่ละสัตว์ไปเนี่ยก็เรียกว่าหลายคนลงมือเข้ามาช่วยกันอย่างเต็มที่เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โดยที่อย่างคุณไพลินเนี่ยเป็นคนที่ออกแนวคิดแล้วก็คอนเซปต์ที่เหลือคือพวกเขาก็มาขายไอเดียให้
ใช่ค่ะ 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 ก็คือเราเราให้คอนเซปต์เข้าไปว่าเราต้องการจะให้มันเป็นเจ็ดสีเจ็ดวัน
อือฮึ
แล้วก็มีกลิ่นอายของความเป็นไทยวัฒนธรรมไทย
อือฮึ
ศิลปะไทย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็ให้คอนเซปต์เข้าไป แล้วก็เขาจะออกแบบมาตามที่เขามองเห็นว่าว่า ใช่นะคะ
อือฮึ
อย่าง
จุดเด่นอีกอย่างคือเรื่องของการใช้พื้นที่อันนี้ชอบมากเรียกว่าไม่อึดอัดเลย
ใช่ค่ะ
เดินแล้วรู้สึกสบายมากมันโล่งมันโปร่งทั้งที่จริงๆแล้วพื้นที่ไม่ได้เยอะมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ใช้ได้หกห้องแล้วหกห้องนี้ก็ไม่ใช่แบบกระบิดกระเสียนทำให้ห้องมันเยอะไม่ใช่เลย
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะคือความเก่งของทางเต็กนะคะ
คือห้องแบบ
คุณคมสุรีเนี่ยค่ะ
อือฮึอ๋อเขาเป็นคนแบบ
เนี่ยค่ะคุณหยีเนี่ยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จัดการแบ่งทุกอย่างให้ อ่าฮะ
คือทำให้เรารู้สึกว่าอ่าห้องเล็กๆทาวน์เฮาส์เนี่ยเดินเข้าไปรู้สึกใหญ่ ใหญ่กว่าความเป็นจริง
ใหญ่ความเป็นจริงเยอะค่ะเยอะมากตอนแรกมองข้างหน้าแบบเอ๊ะแล้วห้องเขาจะเป็นขนาดไหนแต่พอเข้ามาดูนี่แบบโอ้โหห้องเหมือนโรงแรม
<laughs> เยอะค่ะ
ห้องแบบห้องดีๆไปเลยอะแต่ว่าอันนี้คือมันได้ความเป็นเหมือน
ค่ะ
เหมือนเป็นความใหม่อะความสดของของทั้งผู้บริหารหน้าใหม่แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ไฟแรงสำหรับคนที่เป็นดีไซเนอร์แล้วก็ interior ต่างๆด้วยความสวยงามมีเยอะมากจริงแต่ห้องนี้ยังไงก็ต้องให้ดูเพราะว่าโอ้โหมันโดดเด่นมากขออนุญาตเปิดแล้วเดี๋ยวออกไปคุยกันข้างนอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดูคุณผู้ชม เนี่ยได้คิดภาพตอนกลางคืนสินะคะอ่ะเดี๋ยวย้ายไปข้างนอกกันค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างล่ะคะตอบรับกับวันพักผ่อนของคุณอย่างแน่นอนเห็นไหมล่ะห้องเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นห้องไซส์ L ที่บอกไว้แต่ว่ามีตรงนี้เพิ่มเติมมันเลยเหมือนกับว่า
ค่ะ
ได้เพิ่มไปอีกอยู่ที่แล้วแต่ใครจะชอบ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ดูธรรมชาติมากดูแบบอยู่แล้วมันมีความสุขอะอยู่แล้วสบายตอนกลางคืนก็น่าจะยิ่งบรรยากาศดีเข้าไปใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมไหนๆก็อยู่สถานที่แบบนี้แล้วขอพูดถึงหน่อยที่นี่เน้นย้ำเป็นอย่างมากเลยเน้นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เริ่มการก่อสร้างแล้วค่ะเอ่อคือที่เนี่ยเราเก็บโครงสร้างเดิมไว้แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อือฮึ
ที่ที่เราเปลี่ยนก็คือแค่เฉพาะข้างในแค่นั้นเองที่มันแบบอ่ากั้นห้องใหม่แต่พื้นเนี่ยที่เห็นตามที่เดินขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยเดิมๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ อืม
เป็นพื้นคอนกรีตเดิมๆทั้งนั้นเลย
อ่าฮะ
แล้วก็ปรับให้มันเรียบ
ค่ะ
แล้วก็อย่างไม้ที่ใช้ที่ใช้ที่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ที่เป็นรีไซเคิลอะค่ะ เป็นไม้เก่าเอามาใช้
อ๋อ
ใช้ใหม่
อ๋อที่เราเห็นอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็รวมถึงพื้นที่อยู่ข้างในข้างในข้างในห้องด้วย
อ่าฮะ
นะคะ แล้วก็อย่างพวกสีเนี่ยอย่างที่ที่เอาสีที่ของของเชอร์วินวิลเลียมที่เอามาใช้เนี่ยก็เป็นสีที่ไม่ทำลายธรรมชาติ
ค่ะ
คือไม่มี วี โอ ซี อะค่ะ
อืม
ค่ะ
นอกจากนั้นเห็นบอกว่าจะไม่ใช้เป็นขวดพลาสติกด้วย
ใช่ค่ะ ก็คือที่เนี่ยเราใช้ no plastic bottle campaign นะคะ
อือฮึ
คือปกติแล้วโรงแรมจะมีขวดน้ำพลาสติกให้อาจจะสองขวดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ที่เนี่ยเราจะไม่เสิร์ฟขวดพลาสติก เราจะเติมน้ำอยู่ในขวดแก้วให้
อ่าฮะ
นะคะ แล้วก็เสิร์ฟกันเย็นๆนั่นแหละค่ะ แล้วก็
นะคะก็เมื่อสักครู่ได้ลองมาแล้วก็คือเป็นเสิร์ฟเป็นเหมือนกับเป็นเหยือกให้นะคะแล้วก็เป็นแก้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้เทดื่มกัน
ใช่ค่ะ
แค่นี้ก็ช่วยเหมือนกับลดปริมาณของขยะได้นะคะรวมถึงการรีไซเคิลการนำสิ่งต่างมา
ของขยะ
reuse ให้ดูดีใหม่
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทั้งคนรุ่นใหม่แล้วก็คนรุ่นเก่าเนี่ยจะต้องจำเป็นจะต้องใส่ใจเป็นอย่างมาก
ใช่ค่ะ
เรามาอยู่ในสิ่งที่ดีๆแบบนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมเห็นแล้วว่าน้ำมันท่วมขนาดไหนนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วยเหลือกันคนละไม้คนละมือนะคะที่นี่เองก็มีส่วนช่วยเหลืออย่างมากเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
และนี่เป็นอีกห้องนึงค่ะที่มีโอกาสได้เข้ามาชมนะคะห้องนี้จะดูแบบแกรนๆหน่อยอาจจะเพราะว่าสีของเขาดู
ใช่ค่ะ
ดูแบบให้บรรยากาศเหมือนแบบคลีโอพัตรานิดๆอะเรารู้สึกอย่างนั้นนะคะ
<laughs> แต่จริงๆเป็นห้องไซส์เล็กที่สุดนะคะ นี่ห้องห้องไซส์
อืม
S นะคะ
อ๋อนี่ S เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อคือ bed ของแต่ละที่เนี่ยยังไงก็ไม่เหมือนกัน
พอๆกันใช่ไม่เหมือนกันค่ะ ใช่
ก็จะเป็นเตียงเดี่ยวสองเตียงบ้างเป็นเตียงใหญ่แบบนี้บ้างใช่ไหมคะอยู่ที่การเลือกตั้งแต่ตอนแรกเลย
ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ คือจริงๆ ตัวนี้เป็นเป็นเตียงสองเตียงแล้ว ดันเข้าหากันนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าเราเรามีเอ่อเขาเรียกอะไรนะตัวที่พิเศษที่ทำให้ไม่รู้สึกว่ามันมันมันมีตัวรอยต่ออะค่ะ
อ่าฮะ อ๋อ อ๋อไม่รู้สึกเลย
ค่ะ <laughs>
โอ้ยทำไมมันนิ่มอย่างเงี้ยคะอันนี้ใช้ผ้าอะไรคะเนี่ย
ใช้อันนี้เราเป็น goose down ค่ะ
อือหือทั้งในส่วนของหมอนด้วยปะคะ
ค่ะทางทองของหมอนด้วยค่ะก็เป็น goose down
เห็นบอกว่าเป็นเขาเรียกเป็นผ้าอะไรนะคะเขาเรียก
อันนี้เป็นอันนี้เป็น cotton อ่าสามร้อยเส้นนะคะ
คอตตอนสามร้อยเส้นที่เขาบอกกันว่าถ้านอนแล้วคุณจะรู้สึกแบบนอนสบายมากนุ่มมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือ
รวมถึงหมอน
เหมือนถุงหมอนด้วยค่ะ
เป็นขนอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นขนห่านค่ะ
โอ้ขนห่านขออนุญาต โอ้โห ดูแลกันขนาดนี้เลยนะคะใส่ใจเรื่องแบบละเอียดมาก
ค่ะ
เขาชมไหมคะเวลามีคนมาแบบโอ้โหเตียงยูนอนสบายมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
เยอะมากค่ะ นี่มันเป็นเตียงสบายที่สุดที่นอนสบายที่สุด
อือหือนั่นแหละคำชมมามากมาย
<laughs> ค่ะ
อนาคตต่อไปอยากจะพัฒนาอะไรเพิ่มเติมบ้างคะ
ก็ คงจะ อาจจะทำให้ให้ดีไซน์มันเก๋ไก๋ขึ้นนะคะ ก็
อือหือ
ถ้าที่ถ้าทำที่ใหม่นะคะ คอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าฮะแต่ตรงนี้อาจจะยังไม่มีการ renovate ในเร็วๆนี้อาจจะใช้ในคอนเซปต์นี้ไปก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็พัฒนาให้คนไทยอาจจะเข้ามาพักมากขึ้น
ค่ะ
ราคาคนไทยคนต่างชาติราคาเดียวกันไหมคะ
อ่าราคาเดียวกันค่ะ
ราคาเดียวกันแต่จะมีการลดหลั่นตามเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
season ต่าง
เป็น season แล้วก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆ ที่จะต้องเช็คตามตามทางในในเว็บไซต์ของเรานะคะ
ๆอ่าฮะอย่างช่วงนี้กรุงเทพมันอยากจะทราบว่าเหมือนที่ต่างจังหวัดไหมคะเราโลด้วยไหมคะ
อ่าช่วงนี้ถือเป็น low ค่ะเพราะว่าแขกแขกส่วนใหญ่ที่ไปต่างชาติที่ไปต่างจังหวัดนะคะคือเขาก็จะมา
อือฮึ ค่ะ
stop ที่กรุงเทพสักประมาณสองสามวัน
อือฮึ
ก่อนที่จะไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็ถึงจะกลับมากรุงเทพค้างอีกคืนนึงแล้วถึงจะกลับ
อืม อ่าฮะส่วนมากจะเป็นแบบนั้นนะคะ
ประเทศนะคะ ใช่ค่ะ
มีคนโทรมาถามเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมไหมคะว่าเอ๊ะเข้ามาในเมืองไทยตอนนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เยอะค่ะก็ก็มีอีเมลมาเยอะค่ะว่าเนี่ยไปได้ไหมสะดวกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งซึ่งจริงๆคือเราก็ตอบตามตรงนะคะว่าถ้าเกิดเขาจะต่อไปแถวทางเหนือเนี่ยเราก็บอกว่าคงคงคงไม่สะดวก
อือฮึ
ให้เลื่อนไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะแต่ก็บอกว่าทางเราเองตอนนี้ไม่โดนแน่นอน
แต่ในกรุงเทพไม่มีโดนแน่นอนค่ะ
อ่าฮะก็บอกไว้ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของทางเซเว่นที่เว็บไซต์อะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท sleep at seven ดอท คอม นะคะ
อ่าฮะคุณผู้ชมก็จะได้มาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้ด้วยตัวเองนะคะ
ค่ะ
บรรยากาศนั้นมีทั้งรูปกลิ่นแล้วก็เสียงด้วย
ค่ะ
ที่นี่มีการต้อนรับด้วยเสียงเสียงเพลงเพราะๆนะคะการบริการดีๆนะคะแล้วก็มีกลิ่นเหมือนกลิ่นสมุนไพรไทยตลอดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นรู้สึกถูกใช่ไหมคะ
ใช่ถูกค่ะ
นี่เป็นกลิ่นของอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นกลิ่นตะไคร้อะค่ะผสมผสมอ่าเขาเรียกอะไรนะคะจะไม่แน่ใจว่ามันดอกไม้ไทยอะไรนะคะเป็นคือเราทั้งหมดที่เนี่ยเราใช้ของยี่ห้อ
อืม อือฮึ
Bath and Bloom อะค่ะ
อ่าฮะ
พวก อ่ามันจะเป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลยพวกพวกแชมพูอ่ายาสระผมแล้วก็พวกสบู่อะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วก็รวมถึงน้ำมันด้วย
อืม นะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าที่นี่นั้นในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นหลักเลยคุณผู้ชมในช่วงหน้าค่ะเราจะมาพูดคุยเรื่องของการบริหารกันบ้างบางท่านอาจจะอยากทราบว่าเอ๊ะโรงแรมขนาดนี้เรียกว่าไม่ใหญ่มากนักแต่ใส่ไอเดียใส่คอนเซ็ปต์ไปเยอะขนาดนี้เขามีวิธีการบริหารงานกันยังไงและการลงทุนที่ลงทุนไปทั้งหมดสามปีกว่าเนี่ยตอนนี้คืนกลับมาให้กับเจ้าของบ้างหรือยังนะคะขออนุญาตสอบถามไปแล้วเดี๋ยวในช่วงหน้ากลับมาพูดคุยที่ห้องสีแดงซึ่งก็คือล็อบบี้ของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ